สวัสดีครับสถานการณ์ของสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า RCSS ของเจ้ายอดศึกก็ยังมีคนติดตามให้ความสนใจแล้วก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลังจากที่ RCSS ต้องถอนกำลังจากดอยโฮนซึ่งก็เป็นไปตามที่หลายคนนี้คิดไว้และแน่นอนว่าก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับคิดว่า RCSS เนี่ยจะสามารถรักษาดอยโฮนเอาไว้ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องอยู่กับความเป็นจริงจะด้วยเหตุผลที่ว่า RCSS ยอมถอนเองดอยโฮนไม่ได้แตกหรือว่า RCSS ยอมเพราะว่าไม่อยากให้ประชาชนนี่เดือดร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าบทสรุปก็คือกองกำลังของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถเข้ายึดดอยโฮนได้และแม้ว่าฝ่าย RCSS หรือว่าแหล่งข่าวของคนไทยใหญ่จะพยายามอ้างและก็ให้ข่าวว่าดอยโฮนยังไม่แตกนะครับแต่ว่าเวลาผ่านไปเนี่ยมีคลิปมีภาพทหารรัฐฉานเหนือประลองว้าพม่าเดินวุ่นอยู่บนดอยโฮนนะครับมันก็ชัดเจนว่าสามารถยึดได้และสภากอบกู้รัฐฉานได้สูญเสียพื้นที่ไปแล้วนะครับอันนี้หมดข้อสงสัยว่าแตกหรือไม่แตกนะครับ อันนี้ก็คือจบเกมจินตนาการเหตุผลที่ว่า RCSS จะสามารถรักษาดอยโฮนเอาไว้ได้ท่ามกลางการตัดพ้อว่าไทยใหญ่เนี่ยมารบกันเองหรือว่าหมาหมู่นะครับ RCSS เนี่ยโดนรุม 4-1 เกมของสงครามก็คือยึดพื้นที่แล้วก็รักษาพื้นที่ด้วยกำลังนะครับจุดมุ่งหมายของรัฐฉานเหนือกับพันธมิตรก็คือผลักดันรัฐฉานใต้ออกจากพื้นที่อันนี้ก็คือชัดเจนในจุดมุ่งหมายในปัจจุบันนะครับจุดมุ่งหมายของรัฐฉานใต้ก็คือขยายพื้นที่เข้าไปในรัฐฉานเหนือนะครับโดยพยายามหลีกเลี่ยงเขตของว้าและก็พม่านั่นก็คือจุดมุ่งหมายของรัฐฉานใต้ในยุทธศาสตร์ป่าล้อมบ้านบ้านล้อมเมืองแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ในปัจจุบันแล้วนะครับมันก็น่าสนใจว่าตอนนี้เนี่ยจุดมุ่งหมายของรัฐฉานใต้คืออะไรนะครับ ความน่าสนใจอยู่ที่แนวทางของรัฐฉานใต้กับฐานเล็กๆในรัฐฉานเหนือนะครับโดยเฉพาะในเขตเมืองจอกแมเพราะว่าตาอางหรือว่าประหลองกับพันธมิตรเข้าโจมตีอย่างหนักและเส้นทางการส่งกำลังของรัฐฉานใต้เหมือนจะโดนตัดไปแล้วนะครับทหารรัฐฉานใต้ในฐานเมืองจอกแมเหมือนโดนล้อมแม้ตอนนี้จะสู้อย่างหนักกันอยู่ก็ตามความน่าเป็นห่วงก็คือเวลากับแรงเสียดทานนะครับเพราะว่ารัฐฉานใต้เสริมกำลังนี้ไม่ได้เรื่องนี้น่าสนใจกว่าว่าจะทำอย่างไรนะครับน่าสนใจกว่าเรื่องไทยใหญ่เนี่ยลุ้นให้ว้าพม่ารัฐฉานเหนือนี่ทะเลาะกันเองเพื่อแย่งดอยโฮนจนนำมาซึ่งการแตกกันเองแล้วรัฐฉานใต้จะกลับมาได้เปรียบอีกครั้งซึ่งมันก็เหมือนกันถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมันเกิดขึ้นได้ยากมากนะครับ จริงๆแล้วนะครับการสละดอยโฮนมีเวลาให้รัฐฉานใต้นี่คิดค่อนข้างนานแล้วก็มีเวลาพอที่จะวางแผนนะครับโดยเฉพาะกับฐานเล็กที่อยู่ในเมืองจอกแมซึ่งก็อยู่เหนือดอยโฮนนี่ขึ้นไปถ้าจะสละดอยโฮนต้องคิดเผื่อฐานเมืองจอกแมด้วยเพราะว่าฐานรัฐฉานใต้ถูกโจมตีแล้วก็ไล่ยึดก่อนที่จะเข้าตีฐานดอยโฮนซะอีกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการประเมินสถานการณ์ดอยโฮนต้องมาทีหลังเมืองจอกแม ถ้าคิดจะถอยจากดอยโฮนก็ต้องถอยจากฐานเมืองจอกแมก่อนนะครับเพื่อให้ทหารรัฐฉานใต้ที่อยู่เมืองจอกแมเนี่ยมีทางถอยแต่ว่าการคงทหารไว้ในเมืองจอกแมแล้วก็ถอยจากดอยโฮนซึ่งอยู่ระหว่างทางเนี่ยมันก็เหมือนตัดสะพานของตัวเองออกนะครับทิ้งทหารรัฐฉานใต้ไว้ในเมืองจอกแมถอยก็ถอยไม่ได้โดนข้าศึกนี่ปิดทางที่จะเชื่อมต่อกันได้แล้วข้าศึกก็ตีวงล้อมเมืองจอกแมโดยที่รัฐฉานใต้ไม่สามารถส่งกำลังเสริมเข้าไปได้การทิ้งดอยโฮนมันก็เหมือนการทิ้งทหารในเมืองจอกแมไปด้วยนะครับ Saving Private Kyuakme นั่นคือสิ่งที่รัฐฉานใต้นี่ควรทำนะครับก่อนที่จะโดนช้อนแกงแต่ว่าปัญหาคือรัฐฉานใต้เนี่ยไม่สามารถทุ่มกำลังเข้าไปในเมืองจอกแมได้ถึงแม้ว่าทหารรัฐฉานใต้ในเมืองจอกแมจะสู้อย่างเต็มความสามารถก็ตามนะครับแต่ว่าระยะเวลาอันใกล้เนี่ยถ้าขาดกำลังสนับสนุนขาดเสบียงมันก็ยากในการต้านทานนะครับต่างจากฝ่ายตรงข้ามที่สามารถเสริมกำลังเสริมอาวุธได้ปรับแผนได้รัฐฉานใต้ตั้งรับอย่างเดียวนี่เสียเปรียบนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับความจริง เรามองในภาพรวมถึงแนวทางการต่อสู้ความอยู่รอดนะครับเราจะมาตีอกชกตัวว่าที่แพ้เนี่ยเพราะว่าโดนรุม4-1หมาหมู่นี่ไม่ได้มันคือสงครามนะครับและจะบอกว่าที่ยอมถอยเนี่ยเพราะว่ากลัวชาวบ้านนี่เดือดร้อนไม่ได้ทำการเพาะปลูกก็ไม่ได้เพราะว่าเสียพื้นที่ไปแล้วนะครับและการเข้าไปของรัฐฉานใต้ไม่ได้ไปตัวเปล่าถือปืนให้เข้าไปด้วยมันก็คือการต่อสู้นะครับสถานการณ์แบบนี้ควรที่จะถูกประเมินไว้ล่วงหน้าแล้วประเมินขั้นสูงสุดเลวร้ายสุดว่าจะวางแผนรับมืออย่างไรซึ่งส่วนตัวแอดมินเนี่ยคิดว่าทางรัฐฉานใต้นะครับก็คงมีการประเมินไว้วางแผนไว้กับสถานการณ์แบบนี้เพราะว่าการรวมตัวกันระหว่างตะอางรัฐฉานเหนือพม่าและก็ว้าเนี่ยไม่น่าเกินความคาดหมายอะไรนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นพันธมิตรกันอยู่แล้ว ในช่วงก่อนนะครับก็คงดึงกันได้แต่ว่าหลังจากที่ทหารพม่ายึดอำนาจเนี่ยเรื่องนี้คนถูกคิดแบบจริงจังตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับว่าฐานทหารรัฐฉานใต้เล็กๆที่กระจายกันอยู่ในรัฐฉานเหนือจะทำอย่างไรหากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นถ้าคิดจะสู้ก็เสริมกำลังเสริมอาวุธรอได้เลยนะครับถ้าคิดจะเจรจาคิดไว้ได้เลยถ้าประเมินแล้วอาจต้องถอยเนี่ยวางแผนการถอยไว้เลยแบบไหนอย่างไรนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็รักษากำลังเอาไว้เพื่อการต่อสู้ทางการเมืองเพื่ออำนาจต่อรองในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับถ้ามาแก้ไขหน้างานมันก็จะฉุกละหุกแบบนี้หน่อยนะครับสำหรับสถานการณ์ของรัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึกที่มีผู้ชมเนี่ยสอบถามเข้ามาก็ยังมีการสู้กันอยู่ในเมืองจอกแมนะครับตามฐานเล็กๆซึ่งทางฝ่ายตะอางกับรัฐฉานเหนือก็พยายามเข้ายึดและความจริงก็ยึดได้หลายฐานแล้วนะครับแต่ก็ยังมีบางฐานที่รัฐฉานใต้ยังไม่ยอมส่วนดอยโฮนนั้นชัดเจนว่ารัฐฉานใต้นี่เสียไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่10กรกฎาคมไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆและก็ไม่เกินความคาดหมายอะไรนะครับแม้ว่าสื่อของรัฐฉานใต้จะไม่ยอมรับก็ตามและทำให้ทหารรัฐฉานใต้ในเมืองจอกแมถูกโดดเดี่ยวอยู่ในตอนนี้นะครับ ส่วนทางดอยไตแรงก็มีการเตรียมการป้องกันอย่างเต็มที่เพราะว่าไม่ทราบว่าจะเป็นเป้าหมายหรือเปล่านะครับต้องรอให้สถานการณ์ในเมืองจอกแมชัดเจนแล้วก็ดูท่าทีของว้านี่ต่อไปสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือทหารรัฐฉานใต้ในเมืองจอกแมเนี่ยถึงแม้ว่าการส่งกำลังจากดอยไตแรงทำได้ลำบากแต่ว่าตอนเหนือเมืองจอกแมมีกำลังของไตแดงหรือว่า SNA อยู่นะครับจะมาร่วมวงไหมแต่มันก็ค่อนข้างยากมากเพราะว่ามีกำลังของ KIA นี่กั้นอยู่นะครับอย่างไรก็ให้กำลังใจรัฐฉานใต้ถ้าสถานการณ์ต้องถอยจริงๆจากเมืองจอกแมเนี่ยทางเหนือก็ยังพอให้ถอยได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็คือการมองจากคนนอกตามสถานการณ์ซึ่งคนไทยนี่หลายคนอยากทราบเรื่องราวนะครับถ้าฟังจากคนไทยใหญ่ก็จะเป็นอีกมุมที่ต่างออกไปซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอย่างไรก็ต้องติดตามต่อไปนะครับแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยเสียดอยโฮนไปแล้วจริงๆนะครับ